ลงมารับไปใช้เจ้าของบ้าน
อะไรเนี่ย
ไอ้ดี
อ๋อ
จันทร์ดี ครับผม
ที่ว่าจะขอเข้าไปบ้านม่วงมะม่วง
สุขสบายหรือអត់
นะ
สุขสบายหรือអត់
ស្អែកណាតនេអត់ស្អែកម៉ោងណាស្អែករវល់ដែរ
ว่าพรุ่งนี้
กฐินเวลาเท่าไหร่เวลา12 ครึ่ง
พรุ่งนี้ผมมีประชุมที่ แต่ลองกันกินเหล้าไม่ค่อยเก่งนะ อันนี้ออกภาษา
នៅមួយថ្ងៃទៀត អីចេញថ្ងៃ
ผลัก ออกให้ โอเค
เอา
គេថា ថ្មកែវ
ถ้า ในพื้นที่กัมพูชานี่มีแต่ พนมกวาน
โรงพยาบาลอยู่โพธิสัตว์
ที่พนมกวาน
អំពើ កវាញ
ครับผม เมื่อวานนี้ก็โทรหาผม
ชอบช่วยชู
ទៅមកថ្មី
อ๋อมากเขาว่ามา
មកយូរដែរប៉ុន្តែ
เอา
ปัญหาก็เรื่องเดิมๆที่เรารับทราบกันอยู่แล้วนะครับ
เดิน
ជារឿងដែលយើងបានដឹងរួចអស់ហើយ
ก็
សូមមក
เช่นกรณีเคสเมื่อ
ចេះតែរឿងដែលកន្លងមកពី3ខែមុនដែលមានប្រជាជនយើងស្លាប់បាត់បង់តំបន់ព្រំដែន
ซึ่งทางแล้วก็ ช่วยกำชับลูกน้องหรือว่าผู้ที่มา แอบเข้ามากระทำผิดกฎหมายครับ
ครับ
សមត្ថកិច្ចយើងនេះវិញ
បើគាត់
តែគាត់មិនចង់ធ្វើអញ្ចឹងទេគាត់ចង់ឲ្យយើងនឹងជួលរួមគ្នាទប់ស្កាត់វិញអានេះអត្ថន័យ
ก็คืออยากให้หน่วยในพื้นของคนขอปีเนี้ย
ครับปีเนี้ย
จะชวนกินเหล้าเหรอหรือไง
กินพรุ่งนี้มันจบกฐินแน่กินที่บ้านคุยเรื่อง
พรุ่งนี้ไม่ว่ากันพรุ่งนี้ไป
แต่ให้กองแทนตัวได้
อะไรเนี่ย อยากให้ลองมา
โอเคลองกับกอง
เดี๋ยวผมไปก่อนครับหลวงพี่ครับ
ครับผม